สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับผม NinJaniN ในเกม Go Go Samkok นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ ปล่อยรถม้านะครับ การปล่อยรถม้านะครับ เราปล่อยเพื่อทำภารกิจนะครับ การปล่อยรถม้า1ครั้งนะครับ ให้ผ่านแล้วก็ได้หีบสมบัติมาเปิดหาทรัพยากรด้วยครับ เพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะยังไม่รู้วิธีการส่งรถม้านะครับ ว่าทำอย่างไรถึงจะส่งได้นะครับ เราไปดูวิธีการส่งรถม้ากันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เพื่อนๆกดไปที่พันธมิตรครับ จากนั้นกดไปที่คนใส่ชุดสีน้ำตาลนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าจอนะครับ ที่เขียนคำว่าคนขับรถม้างานฉลองนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเมนูขึ้นมานะครับ คนที่สามารถส่งรถม้าได้นะครับ จะต้องมีกล่องนะครับ ที่จะส่งนะครับ เหมือนตัวอย่างนะครับที่เอามาให้ดูนะครับ จะมีคำว่ากดส่งนะครับ แต่นะครับ ถ้าจะส่งเราจะต้องส่งนะครับ เวลา 17.30 ถึง 21.00 น.เท่านั้นครับ ถ้าเลยหรือก่อนไม่สามารถส่งได้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดส่งไปเลยครับ พอกดส่งแล้วนะครับ ก็จะมีรถม้านะครับของเรานะครับ วิ่งมานะครับ แล้วก็มาส่งหีบสมบัตินะครับ ให้เพื่อนภายในพันธมิตรแล้วก็ตัวเราด้วยนะครับ สามารถเก็บได้นะครับ นี่นะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นวิธีการรับกล่องนะครับ ว่าเราสามารถหากล่องส่งรถม้าได้ด้วยวิธีไหนบ้างนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือ Level Up ครับ เราสามารถได้ตอน เลเวล 15 18 21 แล้วก็ 24 ครับ วิธีที่2ที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือได้รับจากภารกิจครับ ภารกิจบางภารกิจอาจจะมีแจกนะครับ และอีกวิธีที่จะได้รับนะครับก็คือการเติมเงินครับ เมื่อเรามีกล่องแล้วเราก็สามารถกดส่งนะครับ ในพันธมิตรได้เลยครับ ต้องตามช่วงเวลาที่เขากำหนดด้วยนะครับของทุกวันครับ ถ้าข้อมูลมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ